สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา สาธุมิตวานเมตังสเมตาปทานตังอาเวเกตจิตาปริตังมนันโต สักเกกาเมจโลเปกิเลเสคลตเตจันเรเกมา เน เอเประเทจะกาเมตโลวนะคหเนกวัตุมิเกเต ปมาจยันโตเทวาชลตลเวสเมยกะกันตปนาคา ติตันตาสันติกิยังโมเนวะลวัจนังสาโตเมตนันโต ธรรมสนกโลหายมาตันตาธรรมสนกโลหายมาตันตา ธรรมสนกาโล ยมาตันตา สาธุสาธุกาข้าพเจ้าขออัญเชิญคนพระพุทธคุณนามธรรมนางคนพระสังฆคุณนางสกาพเจ้าขออัญเชิญพระเหล่จงอยู่บนบ่าพึงซ้ายขออัญเชิญคุณพระนารายณ์จงอยู่บนบ่าพึงขวา พระสวนจงอยู่ข้างหน้าคนบิดามารดาจะมารักษาลูกอยู่ข้างหลัง พระลานจงมาเป็นดวงใจขอพระไฟจงมาเป็นลมปากขอพญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวาลพระการเรืองฤทธิ์ทั้งหลายอินพรหมยมคาโลกานังเสโมคลาภาษาลิบุตรทั้งหลาย โอมาเทวดาตดาที่อาศัยบนปริเรโลกาเทวดาตดาที่อาศัยบนต้นไม้ก็เย อากาศเทวดาตดาที่อาศัยบนอากาศจะเป็นตรินตาเทพารักษ์เจ้าที่เจ้าทานอันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญเจ้าปู่ตาเลืองเล็กอันศักดิ์สิทธิ์บ้านกระดวนในนี้ขอจะลงมาเป็นสักขีพยานในการบายศรี ให้แก่พระคุณเจ้าจารัน และพระคุณเจ้าแสงเดชโชติปัญโยในวันนี้เวลานี้ ขอจงเหตุผลขอจงสำเร็จผลทุกคนทุกคนก็ข้า เงเง